ขอกราบนิมนต์ครับ ครับก็เป็นไตรรองไตรพิเศษในชุดที่2นะครับ
นิจจาวัตสังขารา อุปตวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโค สัพเพสตามรันติจะมริงสุจะมริสเร ตาเทวหังมริสามิ นาทิเมเอตสังสโย
ครับต้องขอกราบขอบคุณท่านไพฑูรย์จรทผาท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลหัวนาคำนะครับขอบคุณท่านวิทยา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขามและก็ภรรยาก็คือคุณวาสนากุลชิต ลำดับต่อไปเป็นการถวายไตรรองไตรพิเศษชุดที่3ชุดสุดท้ายนะครับขอกราบเชิญคุณแม่ประนอมกุลชิตมารดาของผู้วายชน เรียนเชิญคุณยายสวัสดิ์การอรุณนะครับคุณยายของจ่าเอกชัยยศและก็ขอเรียนเชิญคุณแม่ยืนยงเค